เจ้า เดี๋ยวเราจะมาห่อ ห่ออันขนมจ๊อกกันนะเจ้า ในตัวแป้งนี่นะเจ้าก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หรือว่าข้าวแป้งของคนเหนือจะฮ้องว่าข้าวแป้งนะเจ้า แล้วก็น้ำ น้ำบะป๊าว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำอ้อยนะเจ้า น้ำอ้อยเอามาปั่นก่อนแล้วก็ถึงจะเอามาห่อนะเจ้า เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะเจ้า อันดับแรกนี่เราก็เอา เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่กัน ขยับไว้ด้านนี้ก่อนนะเจ้า เจ้า อันดับแรกเลยนะเจ้า เราก็เอา เราก็เอาอันใบตองนะเจ้าที่เราทำไว้ตะกี้ ที่เป็นอัน อันใหญ่กับอันน้อยนะเจ้า อันนี้คือวงใหญ่ แล้วก็เอาวงน้อย นี่มาใส่ไว้ให้ลักษณะไขว้กันจะอี้นะเจ้า จากนั้นเราก็ทำเป็นลักษณะสวย สวยหรือกล้วยนะเจ้า คนเหนือจะฮ้องว่าสวยนะเจ้า ลักษณะเป็นอย่างอี้นะเจ้า ก่อนห่อ แต่ว่าตัวแป้งนี่เดียว เราต้องเอาไส้ใส่เข้าไปในแป้งก่อนเจ้า แป้งที่เรานวดไว้แล้วเนี่ย ก็คือเราก็จะทำเป็นลักษณะ อ่า คล้ายๆแอ่งนะเจ้า แล้วเราก็เอาไส้ใส่เข้าไปตรงกลาง ไส้นี่เป็นไส้เค็มก็ใส่ไส้เค็มนะเจ้า ไส้หวานก็ใส่ไส้หวานนะเจ้า จากนั้นก็ทำการห่อให้เป็นลูกกลมๆเจ้า แล้วก็เอาวางเรียงไปก่อน วางเรียงหมดแล้วถึงจะห่อนะเจ้า แต่อันนี้จะห่อเป็นตัวอย่างมาได้นะเจ้า จะได้ลักษณะกลมๆจะอี้นะเจ้า แป้ง จากนั้นเราก็เอาใบตองที่ทำเป็นสวยไว้เนี่ยนะเจ้า เราก็หักเป็นลักษณะสวยจะอี้นะเจ้า เป็นกลวย เป็นสวยนั่นเอง แล้วก็เอาขนมจอกที่เราปั้นไว้ตะกี้ใส่ไว้ตรงกลางนะเจ้า แล้วก็พับ พับอีนะเจ้า พับ พับทั้งสี่ด้านเลยนะเจ้าเข้ามานะเจ้าก็จะได้เป็นขนมจอก ทำง่ายแต่เอี้ยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ก็จะได้เป็นขนมจอกแล้วเราก็มาวางไว้ในไหซึง เพื่อรอการนึ่งต่อไปนะเจ้า เดี๋ยวเรา อุ้ย <laughs> อันนี้คือจริงๆแล้วเขาต้องเอาไอ้ ใบตองนี่เอาไปผึ่งอันอังไฟเจ้า แต่คนสมัยก่อนก็จะใช้เตารีด ที่เป็นเตารีดอันทานเนี่ยนะเจ้ารีดก่อน ของใบทุกใบนะเจ้าก่อนที่จะเอามาทำนะเจ้า เจ้าก็จะได้เป็น ขนมจอกออกมาแล้วเป็นจะเอี้ยเจ้า ลักษณะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปนึ่งอะเจ้า แต่เอี้ยเองอะเจ้า